10 ตุลาคม 2563 ดาวอังคารและดาวพุธย้ายราศีเรียบร้อยแล้วส่งผลอย่างไรกับราศีมีนมาดูกันราศีมีนเนี่ยนะ เป็นราศีที่ดาวอังคารส่งผลโดยตรงกับลัคนาราศีดังนั้น คนเกิดราศีมีนเนี่ยจะเกิดอาการคึกคักนอนไม่หลับนะบางคนบอกโอ้โห ทำไมฟิตจังเลย มี การใช้ยาอะไรบางอย่างหรือเปล่าบางคนบอกเอ๊ะทำไมดูเหมือน alert hyper นะเป็นเรื่องธรรมดานะอย่างน้อยเลย1 เดือนเนี่ย จริงมันจะกินเวลาประมาณเดือนเศษเลยนะ ราศีมีนเนี่ย จะมีไอเดียพรั่งพรู จะคึกคักมาก อยากจะทำโน่นทำนี่ อยากจะทำอะไรที่แบบ ทำให้มีชีวิตชีวาหลายๆคนบอก อาจจะมุ่งเน้นเรื่องของการไปเดินทางท่องเที่ยวแต่ใครที่ไม่เดินทางท่องเที่ยวก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการที่ไปทำธุรกิจ แล้วก็อยากจะทำอะไรคึกคักอ่ะหลายๆคนเนี่ยนะ ที่เกิดราศีมีนช่วงนี้นะ อยากไปทำอะไรที่แบบเสี่ยงๆบางคนบอกโห อยากมานานละไปกระโดดบันจี้จัมป์ <laughs> ไป หลายคนบอกมีงบประมาณมีโอกาสไปดิ่งพระสุธาไปปีนเขาไปทำอะไรที่มันค่อนข้างที่แบบตื่นเต้นนะมีใครชอบบ้างป่ะ ราศีอื่นชอบบ้างไหมแต่ว่าราศีมีนนะมีโอกาสแล้วก็มีความคิดหรือว่ามีแนวคิดที่เหมือนกับมันอยู่เฉยไม่ได้อะอยากจะทำอะไรที่มันรู้สึกว่าแปลกไปจากเดิมทำนองนี้นะ ซึ่งถามว่า ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะเพราะพอ ดาวอังคารส่งผลแบบนี้แน่นอนความคิดจิตใจเนี่ยมันคึกคักมันอยากจะไปทำใช่ไหม แต่ว่ามันก็เป็นดวงดาวที่ส่งผลทำให้เราหลายๆครั้งเลย ขาดความยั้งคิด ในเมื่อขาดความยั้งคิดสิ่งที่จะตามมาก็คือความระมัดระวังใช่ไหม จะลงทุน จะลงใจให้ใคร แม้แต่ว่าจะทำอะไรที่มันเสี่ยงๆก็จะส่งผล ระยะยาวในอนาคตมากน้อยก็ต้องดูด้วย อะไรที่ไม่เคยทำไม่กล้าทำมาก่อนเลยก็จะมาทำในช่วงนี้แหละ ดังนั้นก็ต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอเช่นเดียวกันนะว่าอ๋อในเมื่อ เราจะต้อง เจอกับ ใจของตัวเอง ที่มันจู่ๆก็ลุกขึ้นมาทำอะไรแบบ ไม่มีความกลัวอะไรเลย ก็ต้องระวังใจตัวเองเลยนะทีนี้ราศีมีนเนี่ย มันจะมีเรื่องของความพลิกล็อก ของดวงชะตา ตามมา ไอ้สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังอยากจะได้แบบนี้ไม่ได้ มันจะไปได้แบบอื่น ไปได้อีกแบบหนึ่ง ก็ต้องเตรียมแผน2เอาไว้บางคนบอก แผน B มีแผน A แผน B เงี้ย เช่นสมมติจะลงทุนใช่ไหม ถ้าหากว่า มันไม่เป็นอย่างฝันเนี่ย จะต้องมีแผนอะไรมารองรับ จะตัดสินใจเรื่องความรักถ้าไปทางนี้ไม่ได้ จะไปอีกทางหนึ่งต้องทำยังไง ราศี มีนก็มีความสุ่มเสี่ยงเพราะว่า มันเป็นจังหวะชีวิตที่ มันเหมือนกับ อยู่ บนทางเลือกเหมือนกันนะแล้วบังเอิญมันเป็นจังหวะชีวิตอยู่บนทางเลือกที่ใจมันกล้ามาก ดังนั้นความกล้าดีอยู่แล้วแต่ว่าจะต้องมีเหตุผลจะต้องมี ข้อมูลนะเนาะ มาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจหลายๆอย่างด้วย ทีนี้สิ่งหนึ่งที่อาจจะพอช่วยราศีมีนได้ก็คือ ราศีมีนมีแนวโน้มว่า เกิดอะไรขึ้นนี่จะมีเรื่องของ เพื่อน มาร่วมหัวจมท้าย กอบกู้สถานการณ์ หรือ ถ้าอาจารย์มองนะสมมติเป็นธุรกิจใช่ไหม ทำประกันรับความเสี่ยงหรือว่า เตรียมทางหนีทีไล่ในการที่จะจัดการกับความเสี่ยงที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ถ้ามันจะมีอะไรที่มันเสี่ยงๆราศีมีนนี่ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเลยว่าอ๋อ มันจะมีทฤษฎีอยู่ใช่ไหมว่าถ้าเกิดในธุรกิจหรือชีวิตมีความเสี่ยงอะไรหนึ่งถ้าเรารับความเสี่ยงได้ เรา ก็เตรียมตัวในการรับความเสี่ยงนั้นๆสอง ถ้าเรา รู้สึกว่าเราอยากจะเลี่ยงความเสี่ยงเราก็ไม่ไปทำสิ่งที่เสี่ยงหรือสาม เรา อยากจะ หาคนที่รับความเสี่ยงแทนเราก็อาจจะเป็นรูปแบบของการประกันเลยนี่แหละคือสิ่งที่ราศีมีนจะต้องเจอ ก็ไปหากันเองว่ามันจะต้องรับความเสี่ยงหรือว่าจะเลี่ยงอย่างไรแต่ดูเหมือนกับว่า มันจะมีคนที่พร้อมที่จะมาช่วยเราในเรื่องของการทำอะไรสมมุติว่าเราไม่ถนัดในการทำอะไรบางอย่างแล้วมีคนที่เขาถนัดกว่า ให้เขาเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเงี้ยได้ ทีนี้ ราศีมีนนี่ สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือ วาจา มันใช้การได้ดี ช่วงเดือนสองเดือนนี้เป็นช่วงที่ราศีมีนเนี่ยนะ จะพูดจะเจรจาตกลงกับใครเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ง่ายโดยเฉพาะถ้าสิ่งนั้น มันเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองใช่ไหม มีโอกาสที่ผลตอบรับจะดีนะ ราศีมีนก็ เหมือนกับ พูดน้อยแต่ได้ผลมาก ดังนั้น ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเกิดราศีมีนจะเริ่มต้นธุรกิจ จะต้องเจรจาธุรกิจจะต้องมีข้อตกลงกับใครอย่างไรก็แล้วแต่คาดหวังความสำเร็จได้สูง เพราะดวงในการที่จะได้ข้อตกลงที่ดี ได้ เรียกว่าข้อได้เปรียบในเชิงธุรกิจดี จะ ตกลงซื้อขาย เช่าทำสัญญา อะไรล่ะ โอนกรรมสิทธิ์หรือว่าได้สิทธิบางอย่างประมูล พวกเนี้ยดีหมดเลยแม้แต่ขึ้นลงขึ้นศาลก็นับว่าได้เปรียบ ราศีมีนเนี่ยนะ อาจจะ รู้สึกว่างานที่เราทำในช่วงนี้เนี่ย มันใหญ่เกินตัว ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปเบื้องต้นว่าถ้ารู้สึกว่ามันใหญ่เกินตัว วิธีการใช่ไหมในการที่เราจะจัดการเรื่องของความเสี่ยง ก็มีคนมาช่วยแชร์มาช่วยรองรับอย่างน้อยที่สุดอ่ะ เราอาจจะมองว่า โอเคถ้าเกิดว่ามันมีความเสี่ยงใช่ไหม มันก็มีเรื่องของหุ้น ถ้า <laughs> พูดตามตรงก็คือมาใครที่ใจกล้ามาหุ้นกันก็ต้องแบ่งกันรับความเสี่ยงไปอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ก็ยังดีกว่าไปทำอะไรที่มันรู้สึกว่า เสี่ยงๆคนเดียวเพราะถ้าถามจะว่าอ้าวแล้วมันจะเสี่ยงสำเร็จไหมเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าองค์ประกอบของ แต่ละคนมันต่างกันอันนี้อาจารย์ดูเป็นภาพรวมเฉยถ้าอยากรู้ลึกๆเนี่ยเข้ามาตรวจดวงส่วนตัวดู แต่ลึกๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าดู ไปในใจของราศีมีนเนี่ยมันพร้อมลุยอยู่แล้วอ่ะคือฟังอาจารย์พูดเนี่ยแค่เป็นแนวทางแต่จริงๆตัวเองตัดสินใจไปแล้วว่าจะต้องลุยต้องทำแน่บางคนบอกต้องลุยต้องทำเรื่องความรักก็มีนะอ่ะประเด็นเรื่องความรักก็มี ราศีมีนนี่เป็นราศีที่ ได้คู่เพราะแรงอธิษฐานจิตเนี่ยนะ แล้วถามว่าเสี่ยงเรื่องความรักนะโดยเฉพาะ คนที่เป็นผู้หญิงนะเสี่ยงเรื่องของความรักนะ มักจะได้ดั่งใจเป็นส่วนมาก อันนี้ใช้คำว่าเป็นส่วนมากกันแล้วกันเพราะว่าถ้าดูเจาะลึกต้องมาดู ส่วนตัวเป็นรายละเอียดการดวงส่วนตัวเนี่ยก็ค่อยมาว่าทีหลังก็เจาะลึกไป แต่ภาพรวมของความรักเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ดั่งที่ตกลงกันไว้ คิดเอาไว้บางคนจะตกลงคบหาบางคนจะเจรจามั่นหมายมีโอกาสสำเร็จสูง สิ่งที่คนรักพูดไว้มีโอกาสเป็นจริง งานที่คาดหวังว่า จะเกิดขึ้นเป็นงานของการหมั่นหมายการแต่งงานมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริง จะจัด งานอะไรอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าการได้ ทำนิติกรรมจดทะเบียนพวกนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริง ดังนั้นถ้าถามว่าโดยภาพรวม สิ่งที่โดดเด่นของราศีมีนมันก็เป็นเรื่องของการตกลง นะตกลงกันได้ ธุรกิจการเงินการทองหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ก็ตกลงกันได้คนเกิดราศีมีน ระวังอย่างเดียวคือเมื่อตัวเองมีแรงผลักดันหรือมีความกล้ามากแล้ว ก็ต้องอาศัย คนที่มา ช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณาช่วยกันรับความเสี่ยงแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ให้คว้าโอกาสที่ดีเอาไว้เพราะว่า นานทีปีหนที่โอกาสที่ดีที่มันจะพุ่งเข้ามาแล้วทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยจะเข้ามาในเหมือนในช่วงเดือนนี้ คือดวงของคนเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่าช่วงจังหวะเดือนนี้นะราศีมีนนี่ มีโอกาสสูงนะอ้อถ้าเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ย3 วันก่อนหวยออกเนี่ยเข้าไปดูใต้คลิปนี้นะแต่โดยหลักแล้วเนี่ย เลขที่เรา รู้หรือเห็น หรือไปตั้งใจหามีโอกาสเป็นเลขที่ใช่ จันก็อวยพรล่วงหน้าให้คนที่เกิดราศีมีนนั้น สามารถที่จะประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคได้ด้วยจันจะให้เลขเอาไว้3 วันก่อนหวยออกข้างล่างนี้นะเข้าไปดูได้อย่างไรก็ตามขอให้ชีวิตของคนที่เกิดราศีมีนนั้น เสี่ยงโชคถูก ตัดสินใจถูกเจอคนที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่เสมอ